เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเปิดให้มันได้การันตีหนึ่งร้อยแค่นั้นพอแล้วนะครับหนึ่งร้อยพอแล้วนะครับ เราจะเก็บเพชรไว้เปิดตัวหน้าแล้วนะ ก็ตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณยี่สิบห้าครั้งเราจะได้การันตีหนึ่งร้อยนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ว่าการันตีได้ตัวมันนะครับ การันตีได้ของนะครับ ก็ถ้าได้ของในนี้ก็คือทุกอย่างคุ้มหมดครับ ยกเว้นไอ้นี่นะที่ผมบอกว่าสำหรับผมผมยังไม่คุ้มนะ เพราะว่าตัวละครในตอนนี้ของผมมีแค่โทกะกับอ่าลิเซนะครับ ที่แบบอัพเต็มแล้วถึงจะใช้คริสตัลทะลวงสากลได้นะ ก็คือถ้าเป็นศักยภาพเลเวลหกผมว่าโอเคก็พอได้ ถ้าเป็นคริสตัลอัพดาวสากลอันนี้ยิ่งดีไปใหญ่เลยครับ ส่วนถ้าได้ตัวนี้มาก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะได้แบบเลือกจูโซซูซิยะผมให้มันสามดาวไป มันจะได้กลายเป็นลูกรักผมซะดีนะ ส่วนถ้าได้ตัวนี้มา มันก็จะยิ่งดีไปอีก เพราะว่าตัวนี้เราก็จะได้เก่งๆไปเลยนะครับสำหรับอ่าอาริมะคิโซนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันในวันนี้ให้หมดเลยนะครับ เริ่มที่กดทีละครั้งห้าครั้ง แล้วจากนั้นก็เป็น multi อีกสองครั้งนะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับที่หุยเอาละใบเดียวก็เสียวได้ว่ะทุกคนใบเดียวก็เสียวได้ ก็มาดีถ้าออกตัวนี้นี่คือเกินนะ ถ้าได้ไหมเอออาริมะคิโซไปเลยไหมจบจบใช่ปะผมไม่ให้คนหนีไปได้หรอกโอ้โอ้โหไอเด็กขี้แยมาทำไม โอ้โหทุกคนดูดิ โอ้โห คือเมื่อกี้มาแบบแอ๊กแอ๊กเลยอ่ะ แบบไม่จำเป็นจะต้อง multi อ่ะ แบบแค่ครั้งเดียวได้อย่างเงี้ย โอ้โห ให้แอ๊กหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ จบละ เกม โอ้โหก็นึกว่าจะให้ใหม่สักรอบหนึ่งโอเค ต่อไปนี้เราก็จะเปิดแบบ multi นะครับ สองครั้ง จบๆเลย มา เริ่มกันที่ multi แรก ขอแบบให้ได้ลุ้นเลย แบบสองครั้งเนี่ย ขอให้ได้ลุ้นเลยได้ไหมขาวจั๊วะแหละภาพขาวจั๊วะนี่มันบาดใจจริงๆ โอ้โห สว่างสวย ครั้งที่หนึ่งร้อยขอร้องละเกม อย่าใจร้ายกับผมมากเลย โอเค อย่างน้อยก็ให้ได้ลุ้น ขอสองตัวสามตัวสี่ตัวเหมือนกับที่ในกลุ่มเขาแอคกันหน่อยได้ไหม ที่ในกลุ่มเขาแบบว่าเปิดทีเดียวแบบ ไม่จำเป็นจะต้องมีแอนิเมชันหวือหวา อืม ก็ได้แบบ เอส เอส อาร์ แบบสองสามตัวเงี้ย ให้ผมแบบได้ชื่นใจหน่อยได้ไหม ตัวเดียวอีกละ ขอยารุนเลด ไม่เวเลยมาทำไมวะ โอ้ย ตู้ธรรมดามึงก็ออกพอทนแล้วแต่ที่มึงออกตู้เลทแล้วเลทตัว limited อ่ะพี่ พี่มาทำไมเนี่ยเกษียณได้แล้วมั้งพี่ โอ้โห และแล้วเราก็มาถึงกล่องการันตีกันแบบเจ็บปวด ก็ ผมขอละ อาริมาคิโซ ขอเลย ความหวังเดียวนะ อย่ารุนเลทเลยนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอร้องละ ฮึบ โอ้เกลือ โอ้โหร้อยครั้งได้ตัวเดียว ไม่เกิดละไอดีผม โอ้โห ไม่เกิด ดูยังไงก็ไม่น่าเกิดละ มันเก่งนะครับ ก็ ผลประกอบการคลิปนี้ก็ บอกเลยว่า ช้ำใจครับ อาริมาคิโซของเราก็ ยังไม่ไปไหนนะ ก็ยังอยู่ที่หนึ่งดาว ไม่ใช่หนึ่งดาวด้วยซ้ำนะศูนย์ดาวนี่แหละ อัพขอบเขต แกช้ำใจซะหน่อย โอเค วันนี้คลิปนี้ก็ถือว่าไม่เติบโตอีกหนึ่งคลิป อีกแล้วนะทุกคน ไม่ประสบความสำเร็จไม่แฮปปี้เลยสักกันนิดเดียวนะครับ หวังว่า เราจะได้เจอกันในชาติหน้านะพี่ ผมจะไม่เปิดพี่แล้ว ผมรอคาเนกิร่างตาขาบดีกว่านะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับ เออช้ำใจมากเลย สวัสดีครับ